เบรกมือที่ดีนะครับต้องดึงประมาณ 4-8 นะครับผมโอเคนะผมก็อันนี้เราจะดึงสาธิตนะเราปรับไปข้างหนึ่งแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยนะดึงนะฮะ
ดึง จากดึงมาเนี่ยปื๊ดเนี่ย นับแล้ว11 ถึง 12 ครั้งเนี่ยเหลือประมาณ8 ครั้ง 7 ครั้งเนี่ยถือว่าโอเคเลย
ครับ
กลางดี
ถ้าหลวมนี่คือประมาณ 10-12 นะฮะเลยนี้ก็
ใช่เริ่มมีอาการ
เริ่มมีอาการแล้วต้องไปตั้งแล้วนะฮะถ้าตั้งไม่เป็นก็
เริ่มมีการจอดที่ชันอ่ะแล้วเอาไม่อยู่
โอเคถ้ามันเลยประมาณ 10-12 นะก็ควรเข้าศูนย์ได้แล้วนะดึง
6นะ8 8แล้ว
8พอดี8พอดีแล้ว
อันนี้คือทำไว้ ล้อซ้าย1ล้อแล้ว
อันนี้ทำไปข้างหนึ่งแล้วดัง8เขาจะเอา8ถึง4นะครับตัวนี้8ถึง4
ถ้าน้อยกว่า4กลัวเบรกติด
ถ้าน้อยก็4เดี๋ยวเบรกติดนะครับ
เบรก
รถยี่ห้อ Toyota Revo นะครับผม4ประตูนะครับผม Revo 4ประตู
หายของรถ
ตัวนี้เลยนะครับ นี่เจ้าของรถ ยังรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมทำไปอีกข้างหนึ่งเลยมันเลยข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งกัน
อุปกรณ์ที่ใช้นะ นี่แม่แรง
แม่แรงนะครับผมแล้วก็ เป็นแม่แรงแล้วก็เป็น ตัวยกแม่แรงไขค้อนนะครับมันบ้านไปเลยนะครับแล้วก็ควงตัวดึงแปลงนะครับ แล้วก็มี
ประแจถอดน็อตล้อ
อันนี้ประแจถอดน็อตล้อนะครับตัวหนึ่งแล้วก็
ใช้แค่นั้นแหละ
แค่นี้ครับ
นี่มันใช้
โอเคเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ
เสือ
โอเคปูเสือก่อนเลยนะ โอเค ก่อนอื่นนะครับก็ปลดเบรกมือก่อนนะครับผมก่อนที่จะตั้งนะเดี๋ยวเราจะหมุนล้อไม่ได้นะ
พอปลดมือแล้วก็ลอง
แล้วก็วิธีที่สองนะวิธีที่สองคือรองหินไว้นะผมหน้าหลังนะเอาไว้กันรถไหลนะผมเวลาตั้งเบรกนะ อย่างที่สามก็คือ ตั้งแม่แรงนะผมยกแม่แรงด้านที่เราจะ ตั้งเบรกนะผมโอเค อันนี้กำลังตั้งนะกำลังยกขึ้นแม่แรงยกขึ้นนะ โอเค พร้อมยกแม่แรงแล้วตัวนี้นะ โอเค อันนี้ช่าง โอเคไปดันแม่แรงขึ้นแล้วนะครับ โอเค ล้อค่อยๆยกขึ้นนะผม อันนี้ก็ทำแบบบ้านๆมาเลยนะฮะไม่ต้องไปหาช่างให้ยากนะ โอเคมันก็จะ เหนื่อยๆหน่อยนึงนะว่าเราไม่มีเครื่องเป่าลมนะเป่า อะไรแก๊สที่หมุนน็อตออกนะฮะ โอเคยกขึ้น ระดับที่เราจะยกล้อออกได้นะฮะ พอล้อหมุนได้นะฮะไม่ต้องสูงมากเดี๋ยวเรายกออกไม่ไหวนะ
พอล้อหมุนเรายังไม่ถอด
ครับ
ต้องดูว่าแม่แรงมั่นคงยัง ลองโยกรถถอยหลังนิดนึง
โอเค
อย่างเงี้ยถือว่ามั่นคง พอมั่นคงเราเดี๋ยวเราเริ่มถอดได้ตอนเนี้ยพอเรายกล้อเสร็จแล้วเรายังไม่ถอดล้อ เราเช็คความมั่นคงก่อนแล้วเราก็เอาลงมานิดนึง ให้ยางสัมผัสพื้น พอสัมผัสพื้นเสร็จปุ๊บเราถอดน็อตเลย
โอเค จากนั้นก็โอเคพร้อมและระดับแล้วก็เดี๋ยวเราจะหมุนน็อตตัวนี้ออกนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น ร้านเขาจะใช้เป็นปืนยิงออกนะปืนลมยิงออกนะ ตัวนี้เราใช้แบบแรงคนเลยนะฮะ จะแน่นๆนิดนึงนะต้องการใช้ เท้านะเห็นปะ ล้อหน้ามันจะขยับนะล้อหน้าล้อหลังมันจะขยับนะเวลาเราเหยียบลงเราต้องหาอะไรกันไว้นะล้อหน้าล้อหลังนะ กลัวรถมันไหลนะ เวลาเหยียบแต่ละทีนะเนี่ยดูแล้วมันจะไหลนะ ต้องหาอะไรดันไปด้วยนะ
โอเคตอนนี้จะถอดน็อตแล้วนะ
safety ไว้นะผมโอเคเราจะถอดน็อตแล้วตอนนี้ ผมนี่ถอดน็อตแล้ว รถจะขยับนิดนึงนะโอเค หลุดไปหนึ่งตัว ตัวที่สองครับผม ง่ายๆกันไปเลย โอเค ตัวที่สามตัวนี้ตัวที่สามโอเครวม ง่ายๆไปเลยนะ โอเค อีกสองตัวอีกสองตัวนะ เดี๋ยวมาดูการถอดกันนะทีเนี้ย โอเคแล้วก็หมุนออกทีละตัวเลยนะฮะ โอเคผม safety เราเหลือน็อตไว้3ตัวก่อนนะเราเช็คแม่แรงว่าแม่แรงมันจะล้มหรือเปล่านะดูศูนย์กลางระดับแม่แรงนะว่ามันจะเอียงไหม ถ้าเราจะยกล้อลงนะเราเหลือน็อตไว้3ตัวนะเพื่อการ safety นะฮะ โอเค ถ้ามันไม่ล้มไม่เอียงแล้วมันพอดีแล้วนะฮะระดับศูนย์กลางแล้วเราก็ยกล้อขึ้นอีกนะฮะเพื่อเราที่เอาล้อออกนะโอเค โอเคผมจากนั้นเรายกล้อลงแล้วนะ วิธีการยก ตามนี้เลยนะฮะถ้าเรายกไม่ไหวต้องยก2คนนะเพราะว่าล้อหนักมากนะฮะ
เทคนิคคือใช้ประแจเนี่ยที่มีความยาวหรือบล็อกเนี่ยดันน้อยหน่อยเดี๋ยว เกลียวจะเสีย
ครับ ตามนั้นแหละเดี๋ยวเกลียวน็อตที่เราหมุนออกมาจะเสียนะฮะ เดี๋ยวจะหมุนกลับเข้าไปยากนะฮะต้องยกแบบระดับของล้อ
ถูกต้อง ในขั้นตอนการถอด
โอเคขั้นตอนต่อไปเราจะถอดอันนี้เขาเรียกอะไรอะ เฟืองเหรอ
ก็เป็น จานดัมเบรก
จานน้ำเบรกนะฮะ
ข้างในเป็นผ้าเบรก
ข้างในเป็นผ้าเบรกเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะว่าจะคืออะไรอันนี้ไขควงเนี่ยนะฮะ ประโยชน์ของค้อนเรานะฮะก็คือตัวนี้เลยนะฮะ เมื่อเราโยกให้มันแบบว่ามันติดเกินไปอ่ะเราโยกให้มันออกมานะฮะ ขยับหน่อยนึงนะฮะ โอเคผมถ้ากลัวมือดำใส่ถุงมือก่อนนะคำเตือนนะโอเคค่อยโยกออกมานะโอเคตามนี้เลย ป้องกันมือด้วยนะฮะ ข้างในก็มีประมาณนี้นะนี่ตามนี้เลยนะฮะ นี่นะ
นี่ต่อไปก่อนนะ
โอเค ที่มันดังแก๊กๆก็คือเป็นตัวนี้นะฮะนี่ตัวนี้ เราจะมาตั้งตรงนี้กันนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รถประมาณ 50,000 กิโลนะฝุ่นก็จะประมาณนี้นะของรีโวนะฮะโอเคเราเปิดทั้งทีเราก็ต้องจะล้างเลยนะผมล้างเลยนะฮะเปิดทั้งทีแล้วนะฮะทำความสะอาดไปเลยนะฮะ โอ้โหน้ำดำมากนะฮะ 50,000 กิโลดูเลยนะฮะ ล้างให้ละเอียดไปเลยนะฮะ สะอาดไปเลยนะโอเคใช้แปรงนะผมแปรงเป็นแปรงเหล็กนะ โอเค ขัดไปเลยนะฮะ ทำความสะอาดรถไปในตัวเลยนะได้ถอดทั้งทีแล้ว เอาใหม่ อันนี้คือผ้าเบรกนะผ้าเบรก เนี่ยนะช่างเขาบอกว่าถ้าเหลือประมาณ 2-3 มิลนะสมควรเปลี่ยนนะอันนี้เหลือประมาณ
โอเคอยู่
5 ถึง 10 5 มิลนะประมาณ
5 มิล 4-5 มิลเนี่ยได้อยู่
5 มิลยังได้อยู่นะ
5 มิล ได้ยังถือว่า
ถ้า เหลือประมาณ 2-3 มิลเราก็สมควรเปลี่ยนแล้วนะ เพื่อความปลอดภัยนะ โอเคก็ถอดดูเรื่อยๆแล้วกันนะไม่ก็ลองเหยียบดูนะฮะ
50,000 โลถอดทีก็ได้
โอเค ล้างทุกชิ้นส่วนนะผมที่เอาออกมานะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะหลุดนะผมล้างไปเลยนะฮะ
นี่นะ
ที่จริงนะผมเราไม่ต้องแบบปรับข้างหน้าเราปรับด้านหลังได้นะแต่ว่ามันไม่สะดวกนะถ้าปรับด้านหลังนะฮะจะมีรูปรับตรงนี้นะฮะ
ใช่
นี่นะ
เนี่ยพอถอดเสร็จใช่ไหมดูหน้าได้
นี่นะ
เคลียร์เฟืองเนี่ย
เขี่ยตรงรูตรงนี้ปะ ตรงรูตรงกลางนี้นะฮะมันจะมีที่เขี่ย
ให้ไขควงเนี่ยเอาไขควงสั้นๆเลยเข้ามาเคลียร์
นะ นี่เห็นไหม
เข้ามางัด
งัดตรงเกลียวนะฮะมันเป็นล็อกเฟืองอยู่นะฮะ
เฟือง ใช่แต่ว่า ถ้า 50,000 โลเราต้องการคลีนนิ่งด้วย เราเลยถอดเลย
อ๋อมันจะมีฝาปิดด้วยนะฮะสังเกตดูดีนะฮะ
ถูกต้อง
มีฝาปิดด้วยนะ
เดี๋ยวจะ เคลียร์นะ
การตั้งนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
มันจะมีเฟืองใช่ไหม
ครับ
งัด1 2 3 4 5ขอ5 ครั้งก่อน
5 ครั้งนะผมพอ5 ครั้งก่อน
แล้วลองใส่
ลองใส่เลยนะครับผม โอเค จะใส่ยากนิดนึงนะ ต้องเล็งรูน็อตดีๆนะในการใส่ ตัดละ
หมุนก่อนหมุนเพื่อเช็คว่า5แก๊กเนี่ย แน่นหรือยัง เราต้องการให้แน่นขึ้นอีก แล้วก็ถอดมาอีกที หมุนเพิ่มอีกนิดนึงจนกว่าจะมีเสียงสีเล็กๆแล้วก็คลายกลับไปหน่อย อันนี้ห้า มา5 ครั้ง
โอ้หนัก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 ครับหนักหนัก
แต่ตัวนี้หนักนะครับต้องระวังนะ
ระวังทับขาแตกเลยนะฮะ เมื่อกี้เราหมุนไป5แก๊กนะมันยังไม่โอเคนะ
เพิ่มอีกสัก 2 ครั้ง
เพิ่มไปตั้ง2ครั้งนะฮะ นี่
2
หมุนกลับคืนมาโอเค2นะฮะ แล้วใส่กลับไปนะฮะ หมุนเพื่ออะไรครับ
หมุนเพื่อเร่งผ้าเบรกให้ชิดกับตัวจาน
โอเคครับ
ให้บานมาชิดกับตัวจาน เบรกจะได้ตื้นขึ้นนะ ตอนนี้เบรกมันลึกอยู่
โอเค มันจะหนักมากเลยนะผมก็ใส่ยางนิดนึงนะ ค้อนคุณถามว่าเอามาไว้ทำอะไรนะเอาไว้ทุบนะ <laughs> โอเคครับ
เทสใหม่
เข้าแล้วเดี๋ยวเราเทสใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
พอได้ยินเสียง มีเสียงเสียดสีแสดงว่ามันชิด เกินไป เราจะถอดออกมา สักประมาณสักแก๊กครึ่งหรือ2 แก๊กเนี่ย
ลองหมุนอีกทีพี่ นี่นะจะมีเสียงนะ
อย่างนี้คือผ้าเบรกเนี่ย
มันติดผ้าเบรก
ถือว่ายังไม่ติดแต่ว่ามันสีแล้ว
ครับ
เราต้องการให้มีความปลอดภัยขึ้นหน่อยการเบรกร้อนวิ่งไปล้อเดี๋ยวติด เราต้องมีแก็บเยอะหน่อย
โอเคครับ มันติดผ้าเบรกเกินไปนะฮะ เฟืองล้อติดผ้าเบรกเกินไป เราหมุนเมื่อกี้เราหมุนมา7แก๊กใช่ไหมเราหมุนกลับไป เท่าไหร่
ประมาณ7ใช่ไหมมาแก๊กครึ่ง1 2อ่ะ โอเค
ประมาณแก๊กครึ่งใช่ไหม
ใช่
ประมาณ รอบครึ่งนะฮะ
ใช่
โอเคแล้วใส่กลับไปใหม่
เราไม่ให้มันสีนะ
ไม่ให้มันเสียดสีนะ
ทำให้ตัวเองได้ แต่ต้องมีคนมีกำลังหน่อยเนาะ
ครับ
เพราะบ้านไม่บ้านคงจะหมดสิทธิ์ แต่ถ้ารถเล็กก็โอเคนะ
ไม่บ้านสายถึกอาจจะทำได้นะ
อันนี้เป็นรถใหญ่
มีกล้ามหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ ฟังไหม
นะ
ฟังเสียงนะ
เสียงไม่มีละ
ครับ
เงียบ ไอเราต้องดันให้เสร็จดันเข้าไปข้างในก่อน
ครับ
ให้ได้ center แล้วหมุนนี่ไม่มีเสียงนะ
มันมีเสียงแล้วนะฮะ
เนี่ย โอเค
โอเค ประมาณนี้นะ
อย่างนี้เราใส่เข้าไปเลยถือว่าจ
โอเคแล้วนะ
บนี่คือว่าระยะเบรกได้ตามที่ต้องการ ใช่ไหมเดี๋ยวใส่ล้อ
ครับง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะขอแค่มีกำลังนะฮะกำลังในการยกล้อออกนะฮะ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ช่างนะฮะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเสียตังค่าช่าง ถ้าเอาไปทำกับร้านนะน่าจะเสียเยอะน่าดูนะฮะ ค่าแรงนะไม่ใช่ค่าอะไรหรอก นะใครที่มีพละกำลังนะสำหรับผู้ชายอะไรนี้ก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นรีโวนะฮะ โตโยต้ารีโวนะ4ประตูนะตัวนี้เลย เดี๋ยวทำการใส่ล้อกลับนะ เดี๋ยวเราไปดึงเบรกมือดูนะทีนี้ โอเค ใช้ ประแจอะไรนะเขาเรียกประแจอะไรนะ
บล็อก
บล็อกบล็อก
ใช้บล็อกของรถที่ให้มากับรถ
นะผมบล็อกที่ให้มากับรถนะฮะ ตัวนี้แถมมาเลยนะฮะ กับแม่แรงนะ ของฟรีไปเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะฮะ โอเค ทำการยกล้อเข้าก่อนนะฮะ ก็ใส่น็อตทีละจุดนะฮะ หมุนให้แน่นนะผม เดี๋ยวกันล้อวิ่งออกนะฮะ โอเคมันจะยากนิดนึงนะในการถอดล้อแล้วก็ใส่ล้อนะฮะ มันยากตรงนี้แหละนะฮะ การปรับศูนย์อะไรมันไม่ยากนั่งหรอก มันยากตรงยกแม่แรงขึ้นแล้วก็ ตรงเอาล้อเข้านี่แหละนะฮะ เหนื่อยน่าดูเลยนะฮะ คนถ่ายก็ร้อนนะ ไม่เหนื่อยหรอก โอเค หมุนให้แน่นเลยนะฮะ ประมาณ 50,000 กิโลนะตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่ายังไม่ไปเยอะนะสำหรับเบรกมือนะ ยังถึงประมาณที่เราโยกครั้งแรกประมาณ 10 ถึง 12 แก๊กนะฮะ ในการดึงเบรกมือนะ รอบแรกที่เราปรับไปศูนย์หนึ่งข้างหนึ่งนะฮะ ก็กลับมาเป็น8แก๊กนะฮะ แต่มันยังไม่ตึงมือเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาปรับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้นะ เดี๋ยวไปดึงเบรกมือกันดูว่าจะตึงไหม นะฮะ โอเค ใส่ไปสี่ เอ้ย ใส่ไป3ตัวแล้วนะตอนนี้ โอเค โอเคครับผมก็แน่นเรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปยึดกันนะ ผมว่า ยึดให้แน่นไปเลย
เดี๋ยวเราต้องเอาล้อลงก่อนมาหมุนตามใช่ไหมพอล้อลงเสร็จปุ๊บเราก็จะกดน็อตได้
โอเคนะ เอาล้อลงก่อนนะฮะ ยกแม่แรง ปล่อยแม่แรงก่อนนะฮะ แล้วก็มาหมุนอีกรอบนึงให้มันแน่นๆนะฮะ โอเค เอาแม่แรงลงแล้วนะตอนนี้ ฟึบฟึบ
มีไหม
โอเค ผมเอาแม่แรงลงแล้วนะ เราจะยึดน็อตให้มันแน่น แน่น แน่น แน่นสุดๆที่เราทำได้นะฮะ
ก็สัก ไม่ต้องถึงใช่ไม่ถึงขนาดโหน
หนืดๆตึงๆ เอาตึงๆนะฮะ
ไม่หลุดไม่หลุด
ถ้าโหนเดี๋ยวเกลียวน็อตขาดนะฮะ
อ่า
เอาพอประมาณนะฮะ ตึงๆมือนะฮะ
ไม่หลุด
เพราะว่าเวลารถวิ่งมันจะหมุนกลับด้านใช่ไหมเกลียว เวลารถวิ่งเกลียวมันจะหมุนกลับด้านอยู่แล้วนะฮะ
ถ้าเป็นรถบรรทุกเนี่ย ก็ใช้แป๊บโหนเลย
ถ้ารถบรรทุกนี่ต้องใช้คนโหนเลยอะ
ใช่ต้องโหน
เพราะว่า
นี่แค่ลงน้ำหนักเฉย
บรรทุกหนักนะฮะ
เอาก่อน3ตัวให้แน่นเพื่อให้ล้อชิดกับ
โอเค
มี3ตัวที่ตรงกันข้ามประมาณนี้แหละ
โอเคครับผม
เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเก็บเครื่องมือได้นะ เดี๋ยวไปลองดึงเบรกมือกันดูนะ ทีนี้เดี๋ยวดึงเบรกมือกันดู โอเคครับผม เดี๋ยวมาดึงเบรกมือกันดูนะรอบนี้ ดึงเลยพี่ โอเค ฟังนะฟังเสียงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ประมาณ5
ประมาณ5นะมันไหลเมื่อกี้
6 7 7ทีแน่นละ
7 ทีดึงไม่ขึ้นแล้วนะ
ดึงอีกเดี๋ยวจะเบรกมือลงยากแล้ว
ตึงพอดีแล้วนะฮะ
เนี่ย5ที
ครับผมประมาณนี้นะ
ให้อยู่ใน4 ถึง 8
ให้อยู่ถึง4 ถึง 8นะกำลังพอดีเลยนะ4
ใช่
ถึง 8ดึงใหม่ดึงใหม่นะ ฟัง
1
1 2 3 4 4ก็เริ่มตึงแล้วนะ5 6 7โอ้นี้ตึงมากแล้วนะ8 8ดังนิดเดียวนะฮะตึงแล้วตอนนี้ตึงตึงจริงนะตอนนี้ระดับกำลังพอดีนะ
พอละ
แต่ส่วนมากเขาดึงไม่ถึง8หรอกนะถ้ารถจอดจริงๆนะ
แค่นี้
ประมาณ4 ถึง 5นะเวลาดึงจริงๆนะเพราะไม่ดึงแบบตึงมือจริงหรอกเขาดึงแค่แบบฝืดๆพอนะฮะ
ใช่ แต่ถ้า1 2และแน่นเลยเนี่ย1 2แน่นเนี่ย อันตราย
ครับ
วิ่งไปทางไกลเนี่ยร้อนเพราะเผื่อเบรกไหม
เพราะว่ามันชิ
ใช่ชิดกันไป
ดกับล้อเกินไปแบบที่เรา สาธิตเมื่อกี้ที่มันมีเสียงนะฮะ
เราไม่ต้องการขนาดนั้น จากดึงมาเนี่ยปื๊ดเนี่ย นับแล้ว10 11 ถึง 12 ครั้งเนี่ยเหลือประมาณ8ครั้ง7ครั้งเนี่ยถือว่าโอเคเลย
ครับ
กลางดี
ถ้ารวมนี่คือประมาณ10 ถึง 12นะฮะเลยนี้ก็
ใช่เริ่มมีอาการ
เริ่มมีอาการแล้วต้องไปตั้งแล้วนะฮะถ้าตั้งไม่เป็นก็
จอดที่ชันอ่ะแล้วเอาไม่อยู่
โอเค ถ้ามันเลยประมาณ10 ถึง 12นะก็ควรเข้าศูนย์ได้แล้วนะมันก็ทำเองอย่างที่ผมแสดงไปเมื่อกี้นะโอเค ก็วันนี้มีมาเนี้ยผม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วผม บ๊ายบาย